วันนี้เรามาที่ไหนกันคะ
งาน
หืมที่ไหนนะ เออวันนี้เรามาทานข้าวกัน ชวนคุยกัน กับข้าวอะไรก็ไม่รู้
ชีวิตจะดีขึ้นกว่านี้20-30%
ข้าว วันนี้เราอยู่ที่ร้านปราณีใช่ไหมลูก ปราณีแถวแถวพัทยาหาดจอมเทียนใครครับทับทิมชาทิตคือใครอ่ะ
ใครวะเนี่ย ใครอ่ะ
ทับทิมกำลังแวะกินข้าวอยู่
ใครอ่ะ
ใครอ่ะใครอ่ะทับทิมถาม
มาแล้ว
นะ อืมเย
ใคร่ ใคร ไม่เห็นบอก
อืม
ให้ถ่าย
ให้ถ่ายใครอ่ะชา
พิมพ์ดูแล้ว
อาชีแน่เลย
พิมพ์ดูแล้ว
ไม่รู้
ใช่อาชีหรือเปล่า
นี่ ร้อนนะ
อาชีหรือเปล่าอ่ะ
กุ้งวุ้นเส้น
มากินข้าวกัน ใช่
อืม
<laughs> แล้วนี่กำลังรอกินกำลังกินทานข้าวอยู่ อ่ะตักข้าวกินลูก
โอเค
ตักข้าวกินก่อน
เรากินข้าวอยู่
แล้วพิมพ์กำลังกินกับอะไรค่ะเดี๋ยวว่าตักให้
เพื่อนดูสิ กุ้งวุ้นเส้น
เดี๋ยวเราจะโทรหาเธอ
ใน จึงจึงจึงอะไรลูก
มามีมั้ง อาชิ
วุ้นเส้น
กินอาชิไหนบอกจะไปข้างนอกไปอาบน้ำ
เดี๋ยวพาให้ดูกับข้าวอาหารทับทิมก่อน
ไหนบอกจะไปอาบน้ำไหนบอกจะไปอาบน้ำอ่ะ
แน่ ทับทิมกินมังสวิรัติค่ะ
ทำไมไม่ไป อาบน้ำคุยได้เหรอ
แล้วก็นี่กุ้งอบวุ้นเส้น
อาบน้ำคุยได้เหรออาชิ
ให้มาไม่ครบ
อาชิ
โอเค
อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอคุยได้ยัง
คุยกันต่อ
คุยได้เหรออาชิคุยได้เหรอ อาบเสร็จแล้ว
อาบเสร็จแล้ว
อ่า อาจจะได้เดี๋ยวขอโทษนะ
ดูกุ้งกัน อุ้ยร้อนมาก นี่ไหว <laughs>
<laughs>
เอาก็ได้
อาชีชอบกูเซน
ให้เพื่อนดูก่อน นี่อารับพิมพ์ตักกินเลย
อาชีชอบกูเส้นกู
รับพิมพ์ไม่พูดในไร้สาระ นี่มันเป็นโซเชียลนะลูก อืม
อุ้ยยังก็ไม่อ่ะ
อาชีกินข้าวหรือยัง
อาชีกินข้าวยัง
ขยับ
แล้วพิมพ์กินดีๆสิลูกเรียบร้อยแล้ว
ขยับนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ได้ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
กินแล้วอาชีกินแล้ว
เดี๋ยวเราโทรหาเธอ
เพื่อนๆเคยทานร้านนี้หรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวไกลๆจะได้เผื่อเห็นอาหาร ที่ทับทิมกิน กินเลย แหมกุ้งตัวใหญ่ ชิว
กินอันนี้เลย
ทับทิมตักกินแล้วลูก
แกะกุ้งให้หน่อย
ชวนคุยกันได้นะใครที่มารับชมทับทิมแกะกุ้ง
นี่มันเป็นหม้อใหญ่มากเลย
เดี๋ยวพาให้ดูอาหารอีกเมนูหนึ่งก่อน
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ว้าว
มันหม้อใหญ่หมดเลย
ไอ้ต้ม
มามา
แกงส้ม
แกงส้ม
มีแต่ผัก
ปลา มีปลาค่ะ
ไอ้แกงส้มผักรวมแล้วก็นี่เราจะกินกันเท่านี้นะ
ปลา ทับทิมหยิบขึ้นมาค่ะ
โอเค
แล้วก็อันนี้
แล้วทำไงต่อ
วางไว้ตรงนี้วางตรงนี้ค่ะ
มากินกันต่อไปเปลี่ยนค่ะ
วางไว้ตรง วาง
พี่มาอร่อยไหม มาที่ถามอร่อยไหมครับ
ครับอร่อยไหมโอ้อร่อย
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
นิดนึง
<laughs> อ่า นี่วุ้นเส้น
อยากกินเลยโอ้ อยากกินเลยกู
เอาแกะกุ้งเรา
อืม
ทำดีๆลูกบอกว่ามันออกสู่สังคมื
อ ม
ทำเป็นเด็กดี แกะไม่ออกเหนียว
อืม
อ้าว แกะเลยลูก นี่ ตึ้ง แกงส้ม อันนั้นยังจะ ราดน้ำแกงส้มอ่ะ
ผมไม่ได้บอกจะล่า
เปรี้ยวๆลองชิมดู
ไม่เอาไม่อยากกิน ทำบังคับหนูนอน
เปล่าก็ กำลังงงอยู่
โอ้ อาชีหายไป
อาชีจะไปไหนต่อ
ชีบอกว่าจะไปเรียนว่ายน้ำ
อืม
แกงส้มไหมลูกอร่อยนะ
ไม่ต้องไม่ดี
ไม่ อะไรอะไปเรียนว่ายน้ำ
เปล่ายังไม่เห็นเนื้อสัตว์เลยนะ
รู้ตั้งนานแล้วไม่ต้องบอกหรอก
จะพูดอีกนานไหม
<laughs> นี่ ของกวาดอยู่ไหน
โอ้
ไหนวะ
เอามาตรงนี้เรากินได้ไหมอ่ะว่าแบบกินได้ไหม
งงมาก ได้แม่มันกุ้ง
ชอบกินมันกุ้ง
ไปเรียนว่ายน้ำ
ตอนนี้แหละอร่อยที่สุดแล้ว
อืม บังหน้าทับทิม อาชีไปเรียนว่ายน้ำที่ไหนอาชีไปเรียนว่ายน้ำที่ไหน
ใกล้โรงเรียนเปล่า
หืม
ใกล้โรงเรียนหรือเปล่าโรงเรียนบ้านสมเด็จหรือเปล่า เออติดไปน่ะ ใช่ บ้านสมเด็จเหรอโอ้แต่เขาบอกเรียนบ้านสมเด็จ
ที่บ้านสมเด็จเหรออ๋อ เรียนกับครูอะไรอ่ะทับทิมก็เคยไปเรียนนะ
เรียนกับครูเลยอ่ะเราเคยไปเรียนแล้วเราเก็บกับครูหนิง
ข้อความที่ถูกระงับเอ้าทำไมอ่ะ ไม่รู้
เอามาไม่รู้อีกเรียนวันแรกแน่นอน
อืม
ไม่ให้เจ็บฟัน
อะไรนะ
เจ็บฟัน
อ๋อทับทิมตอนนี้ทับทิมกำลังฟันโยกอยู่จะเจ็บฟัน
อืม
<laughs> มากินข้าวลูกเร็วๆไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้ โอ้ my god
ทำอย่างนี้ สั่งเสียง
กินอะไรเหรอ
กุ้งนะคะ
แก่เลยลูก
กุ้งอร่อยมากค่ะ
กุ้งอร่อยมากค่ะอร่อยอย่างเดียวตอนนี้
กินแค่
ถ้ายังพูดอีกคำหนึ่งก็จะเดินออกจากร้านนะ
อืม ไอชียังอยู่ไหมเนี่ย ไอชียังอยู่มาก
ไม่อยู่ จืดจืด
อร่อยอร่อยอร่อยอยู่โอเค รู้เรื่อง
<laughs> รู้เรื่อง
จบไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อ
ชวนคนอื่นคุยบ้างเลยลูก
ไม่เห็นไม่เคยคุยเลย
เพราะหนูท้องชวนคุย
ว่าฝ่ายต้องชวนสี ไม่อร่อย อ๋อเจ็บอ่ะ
เจ็บฟัน <laughs> ระวังระวัง
กัดไม่ได้เลย
กระชื่อกระชื่อกระชื่อ เอากุ้งมาแกะอีกลูกมา
อันนี้วุ้นเส้นนะคะ
<laughs>
อร่อย
โอ้ มี
อร่อยมากเลยอ่ะ ถ้าใครมาเที่ยวก็ลองมากินได้นะคะ
ใช่ร้านอะไรนะคะ
อ๋อ
อุประนี่
ร้านปานี่ค่ะ อร่อยมากเลย
แถวจอมเทียนพัทยา
อยู่ตรงใกล้ๆพัทยานะคะ อันนี้กุ้ง
ว้าย
กุ้งหน้าโตมากเลยค่ะ
มีกี่ตัวคะ
มีป้าป๋าค่ะ
<laughs> ไม่เอาแล้ว
สามารถชวนคุยกันได้นะคะ
ค่ะ ชวนคุยคนอื่นก็คุยได้นะคะ
คนอื่นก็คุยได้นะคะ
สวัสดีทั้งกี่คนคะลูก ตอนนี้มีกี่คนมาชมหนูคะ
สาม
<laughs> ไม่เหลือสามแล้วเมื่อกี้ยัง10อยู่เลย
ก็เราไม่ชวนไง
เราเคยมีเป็นร้อยเลยเนาะหนูไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยไม่มี เดี๋ยวบอกเบบให้มา
โอเค
<laughs>
โอเคบอกเว็บเลยบอกเว็บให้มาเลย ดีมากชี้ดีมากเดี๋ยวเราจะไปบอกเว็บ
อืม
ให้มาแล้วเธอก็ต้องบอกเว็บให้กด กดอะไรนะ
อืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์ โอ้
โอ้
อร่อยมากเลยค่ะ โอ้ไม่นะ กินอันนี้นะคะ <laughs> จะกินอันนี้นะคะ
<laughs> เดี๋ยวตกใจอันนี้อะไรอะลูก
<laughs> หัวกุ้งค่ะ
หัวกุ้งค่ะ
อร่อยมากเลย
หนูชอบถ้าพิมพ์ชอบกินหัวกุ้งมันกุ้ง
หนูชอบกินตรงมัน
เดี๋ยวเบบมา รออยู่นะ
มาแล้ว สวัสดีเบ๊บ
ว้าวเบบเบบสวัสดีค่ะ
สวัสดีเบ๊บ อร่อย
เบบกินข้าวหรือยัง
ไม่ต้องบอกรู้เร็ว
อะไรนะเราเองเบบจ้า <laughs> มีอะไรจ้าคิดถึงบอกสิ <laughs> กินกินเรียบร้อยเหรอ
โอโรย
อร่อยสวัสดีค่ะกินแล้วค่ะ
ใครถาม
อืมเขาฝา <laughs> สวัสดีค่ะเบฟ
เบฟ เพราะเราชวนกินแต่เราไม่ได้กินเพราะอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราโทรหาโอเคนะ
น้องเรียนกำลังกินข้าวอยู่กินแต่กุ้งเลย สวัสดีคนดู8 คนค่ะ
สวัสดีค่ะใครเข้ามาดูสวัสดีนะคะ
ค่ะ
อะไรนะ
นี่
ก็กิน
ก็กินอยู่นี่
อยู่ งง โอ้อะไรของเธอเนี่ย ไหนบอกไม่กิน
อืม
ใครบอกใครถาม
เพิ่งบอกเราเพิ่งลงจากรถเองเลยแวะมากินข้าวก่อน
ใครบอกใครถามใครบอกใครถาม นี่นะคะกุ้ง เราจะมาแกะกุ้งแล้วก็กินกุ้งไปด้วยกัน โอ้ my god โอ้ my god ว้าว ใครเข้ามาก็สามารถคุยกันได้นะคะ โอ้ย
เบบไปเที่ยวไหนป่ะชวนมาโอ้ยคนดูหายแล้วหนูต้องชวนคุยแล้วลูก
ไปที่ไหนไหม
ชวนหมามากินดิ
ครับอยู่จังหวัดอะไรตอนนี้จังหวัดอะไร
ชลบุรี
ธนบุรีชลบุรี ไม่ได้อยู่กรุงเทพ โอ้ ท่านผู้ชมหายไปหมดแล้วจ้าหรือเปล่าโอ้ยัง
อืม ครับพิมกินผักบ้างไหมมีข้าวผัก
ก็หายแล้วก็หายหายแล้วก็หาย
ต้มยำมังสวิรัติค่ะ
โอเค ถ้าทุกคนมาเที่ยวทุกคนสามารถมากินร้านอะไรนะคะ
ร้านปลานี่
ปนา
เดี๋ยวหนูไปเอาโบชัวมาให้มาให้ดูก่อน
ผัด
ร้านนี้ได้รางวัลด้วยนะเป็นร้านอาหารไทย ร้านไหนน่ากินมาก
ใครที่เข้ามาดูสามารถชวนคุยกันได้นะคะ
เดี๋ยวพิมพ์ไปเอาบัวชัวมาให้เบ็ดเพื่อนดู เห็นไหมแผ่นพับอ่ะ แผ่นพับประณีตอ่ะ
มีเลย
ว่าไงไม่เห็นแผ่นสีฟ้าๆเหรอ
ตอนไหน อันไหนไม่เห็นไม่เห็นไม่
เอองั้นกินไปกินไป
เออช่างมันเถอะ
อืมถ้าพิมพ์กินให้เบบ ดูอีก
แป๊บนึง
อร่อยมาก มั้ง <laughs> ติดทับทิมใช่ไหมลูก
ค่ะ
มั้ง
นี่นะคะกุ้ง
<laughs> โอ้ย
<laughs> กุ้ง
เพื่อนตกใจ
<laughs>
เบฟกับอาชีมากินกุ้งกับทับทิมนะ
กุ้งนะคะอร่อยไหมคะ
<laughs> หวาย
<laughs>
<laughs> ฟันหลุดออกมานะ <laughs> ตักข้าวกินนะลูก
เป็นที่กุ้งจะเป็น
เขาก็กินลูกอือ
กุ้งกับกุ้งนะคะ
อายเขา
อร่อย
ขอบคุณคนดูที่เข้ามาใหม่ นะครับ
ก็มาดู สามารถมาคุยกันได้นะคะ
คุยได้แล้วก็ช่วยกดไลค์สักหนึ่งไลค์ให้ทับทิมอิ่มหน่อยค่ะ อาชีโทรมาให้เราไปดู <laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะ
สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณ ตอนนี้ทับทิมอยู่ที่ หาดจอมเทียนพัทยากำลังทานข้าวกลางวันอยู่ที่ร้านเลยนะคะ
เรน
<laughs> ร้านปันนี่ค่ะเป็นอาหารไทยนะ
อันนี้ อันนี้ อ๋อ
อาชีกดผิด อ๋อสงสัยเขาจะคุยในไลน์แน่เลยแต่คุยในนี้ก็ได้นะใช่ไหมลูก
มันมีวิธีก็คือแบบหนูยังเล่นกับเพื่อนได้เลยแบบ หนูจะโทรหนูจะโทรไปด้วยแล้วมันก็จะมีเสียงขึ้นแล้วก็ดูไปด้วย
โทรมาอะไร รออ่ะ หนูจะอิ่มยังลูก
ยังหนูอยากกินกุ้ง นี่กุ้งนะคะ
<laughs>
กินกุ้งให้ดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะสามารถชวนคุยกันได้นะคะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม คนอื่นๆก็ได้นะคะ
สามารถชวนคุยก็ได้นะคะไม่ได้มีแต่เพื่อนหนูสองคนนี้ค่ะ มันพูดตะคุยกับหนูทั้งวันเลยค่ะ
อยากคุยกับทับทิมคุยได้นะครับ
ไม่มีใครตอบรับจากเสียงที่ท่านเรียกโอ้
ก่อนหน้านี้มีเยอะเลยเนาะเราเลิกไลฟ์ที่หายหมดเลย
อร่อยมากเลยค่ะโอ้หายกันไปหมดแล้วอีกค่ะ เอ้ยหายกันไปเยอะมากเลยเบส
แบ๊บอกจะดูจนไลฟ์จบเลยค่ะ
เออดีดีดี
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ดีจะได้ไม่ต้องก็ไม่มีแทบไม่มีใครคุยด้วยแล้ว
<laughs> สงสัยเมนูแบบว่ายังไม่โดนดูต้องรอนะไข่เจียวอ่ะคนดูเยอะ น่าเดี๋ยวมื้อเย็นค่อยไลฟ์ใหม่นะคะ
อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ ผมชอบกินมันกุ้งค่ะ อร่อย อันนี้หนูก็จะกินตรงเนื้อกุ้งนะคะ พักไปกี่วันหนอ
พักไปกี่วัน วันเดียววันจันทร์
วันเดียววันเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับ
พรุ่งนี้ก็กลับแล้วเพราะวันจันทร์ต้องเรียนหนังสือ
กลัวเวลาเธอรีวิวกุ้งอ่ะ
<laughs> โอ้ยกลัวเวลารีวิวกุ้ง <laughs> กุ้งอร่อยนะ
อร่อย ถ้าไม่ลองกินดูเนี่ยเดี๋ยวพาจะไปหาคุณเซม
<laughs> อ้าว ทับทิมกินเลย
ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้กลัวกุ้ง เธอกลัวคุณซิม ไม่ต้องบอกค่ะ
หนูจะกินหมดไหมกุ้งมีสองตัว
หมด
กินเลอะเทอะไหมคะ
นี่กุ้ง
<laughs> กินข้าวด้วยลูก
โอ้
ก็เลยกินไอติม
อร่อยมากเลยค่ะ
อ่ากินกับข้าวลูก
สวัสดีท่านผู้ชมที่มาดูด้วยนะคะ
เก้าท่านแล้วขอบคุณ ตอนนี้ทับทิมอยู่ที่ใครนะ
มาไข่ เราไม่
เราไม่ได้ขอกิน <laughs> ทับทิมไม่กินข้าวเลยใช่เด็กคนนี้ดื้อมาก
ใช่ไม่กินเลย
<laughs> ข้าวเหลือเต็มเลยอ่ะ
อย่าไปเชื่อพ่อเรานะ
อ่ะกินคำหนึ่งกินคำหนึ่ง
<laughs>
<laughs> อายเพื่อนไหม
ไม่เอา
วาย กินเป็นเด็กเลยอะทับทิมอ่ะ โอ้ย
นี่ค่ะกุ้ง
<laughs>
กุ้งอร่อยมากเลย
กินดีๆเข้าใจไหมเธอ
จะบอกให้หนูไม่กินข้าวเลยค่ะ
อายเพื่อนไหมคะ <laughs>
มันกินไม่ดีตรงไหนนะ
ก็แบบกินเลอะเทอะอะใช่ไหม <laughs> ทับทิมไม่ทำอย่างนี้ค่ะ
ดูแก้วน้ำตกแตก
เอาแก้วเข้าไปลูก
กุ้ง
สงสัยวันนี้ครับพี่มงกินข้าวไม่หมดแน่ๆเลย
สวัสดีท่านผู้ชมที่มาดูนะคะ
โอเค ขอบคุณทั้งเจ็ดท่านเลยตอนนี้
ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ
โอเคงั้นเราปิดคลิปดีกว่านานแล้วเนาะอ่ะยังไม่หรออยากคุยกับเพื่อนอยู่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ปิดไลฟ์ดีกว่า
เดี๋ยวค่อยปิด โอ้
ไม่ใช้มือสิ
อะไร
เราไม่เห็นเธอกินอะไรเลยกินแต่กุ้งไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาว่านะ
<laughs> มีวุ้นเส้นด้วยใช่ไหม
นี่ของโปรดเราของโปรดเราอย่า
เอาวุ้นเส้นให้เพื่อนดู
นี่โอ้โอ้
ครับทีมกินอยู่อย่างเดียวเนี่ยแหละ
นี่เรากินวุ้นเส้นนะ
อาย อายเพื่อนไหม
ก็เขามาว่าหนูก่อน
ไม่ใช้มือ
อืมบอกว่าออกสูงลูก ฟันหลุดออกมาแล้วเปล่า อ่ะกินข้าวคำหนึ่ง เรา กินกับข้าว
อะไรอ่ะ
ถ้าหนูไม่กินเดี๋ยวให้หม่าม้ากิน
ไอ้ที่อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่
อยู่
ไอ้ที่เงียบลงอ่ะ แล้วถ้าไปถึงโรงแรมจะมาไลฟ์สดอีกค่ะ
อ่าแต่ไม่มีอะไรคุยโอเคงั้นปิดไลฟ์ดีกว่าเดี๋ยวไปถึงที่พักเราค่อยไลฟ์ใหม่นะ
โอเคอย่าไปถึงที่พักแล้วไลฟ์ใหม่บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย บายค่ะ
ปิดซี่ เดี๋ยวโทรไลน์อย่าโทรไลน์อย่าโทรไลน์เดี๋ยวโทรไลน์เจอไลน์กัน
ขอบคุณนะคะทุกคนบ๊ายบาย